มาทำสะโพกให้แข็งแรงนะครับ เพื่อลดอาการปวดหลังกันนะครับ ท่าแรกนะครับผมให้เรางอเข่าขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับผมยกขาขึ้นมาอย่างนี้ แล้วค้างไว้ประมาณสัก 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วค่อยๆลงมานะครับทำสองข้างนะครับสลับกันนะครับ ต่อมานะครับผมให้เรานะครับผมยกก้นขึ้นโดยที่นะครับ ยกก้นโดยใช้ส้นเท้านะครับ กระดกข้อเท้าขึ้น แล้วจากนั้นค่อยๆยกก้นขึ้นช้าๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆลงนะครับทำซ้ำติดต่อกันประมาณ1นาทีนะครับเนี่ยฮะส้นเท้านะครับ กดลงกระดกข้อเท้าขึ้นแล้วยกก้นขึ้นนะครับ แล้วลงนะฮะผมทำซ้ำจับเวลาแล้ว1นาที และต่อมานะครับผมเพิ่มความยากขึ้นนะครับ ผมคุณลองยกสะโพกให้สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมกดส้นเท้าลงนะครับ กระดกข้อเท้าขึ้น ยกก้นขึ้นให้สูงขึ้นกว่าเดิม อย่างนี้นะครับ แล้วค่อยๆปล่อยนะครับทำติดต่อต่อเนื่องกัน1นาทีนะครับท่าสุดท้ายนะครับ ผมยกก้นขาเดียวนะครับ ผมยกก้นขึ้นมายกขาอีกข้างหนึ่งนะครับ ผมค้างไว้ติดต่อกัน1นาทีนะครับ